สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้อืมวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูการทำงานของคุณแม่วงเดือนแล้วก็พายบุญเหลือของเรานะคะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่า การทำงานวันนี้จะราบรื่นไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องพายบุญเหลือนะคะ ช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ นี่ค่ะ พาตัดมาทางนี้เลยนะคะนี่ อันนี้หามุมอยู่นะคะว่าจะถ่ายตรงไหนจะให้เล่นตรงไหนยังไงนะคะ ยังหาที่ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินตามกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โครงการเป็นโครงการเออของสุรินทร์โปรเจกต์นะคะ แล้วก็ ถ้ามีแขกก็ ก็พูดง่ายๆก็คือช้างโลกสวยนะคะ ห้ามถือตะขอห้ามใช้อะไรเงี้ย เวลามีลูกค้ามานะคะ แต่เราก็เลี้ยงเหมือนช้างบ้านธรรมดาทั่วไปค่ะ คือทำงานเสร็จก็ต้องผูกไว้เหมือนเดิมนะคะ มัดไว้เหมือนเดิมค่ะ เวลาทำผิดก็ต้องใช้ตะขอในการลงโทษนะคะ ไม่ได้เป็นการทารุณนะคะ เป็นการสอนเขาให้เขาจำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของคู่กันนะคะ ตะขอช้างแล้วก็กับช้างนะคะ ถึงโครงการถึงจะอยู่ในโครงการนี้ยังไงก็ เราก็ต้องรู้จักวิธีการใช้ค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่เชื่อฟังเรานะคะ ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะคะ ไปตามเนื้องานค่ะ เนื้องานที่เราทำนะคะ หน้างานค่ะ อันนี้อธิบายให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะคะ เพราะว่าเป็นช้างบ้านนะคะ ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้เหมือนอยู่ในทางภาคเหนือนะคะ ที่เป็นแบบนั้นเขาจะเป็นตามเขาตามอะไรนะคะ อันนี้อยู่ในชุมชนค่ะ ในหมู่บ้านนะคะ เวลาทำงานแล้วก็ ก็คือไม่ต้องใช้ตะขอค่ะ หลังจากเวลางานแล้วก็ใช้ตามปกติค่ะ เราก็ต้องมีวิธีหลอกล่อเขานะคะ อะไรที่ใช้หลอกล่อเขาได้โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้แรงนะคะ ควานช้างต้องใจเย็นค่ะ แต่จะใจเย็นมากๆก็ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ปล่อยเขาอย่างนี้แหละค่ะ เวลาทำงานนะคะ อันนี้ช่วงนี้ไม่มีแขกนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ทางต่างประเทศยังแขกทางโครงการของเราจะเป็นแค่ส่วนมากจะเป็นแขกชาวต่างชาตินะคะ ช่วงโควิดก็เนี่ยค่ะ ก็แย่เลยค่ะ ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีลูกค้ามาค่ะ เงินเดือนเราตอนนี้ก็ลดลงด้วยนะคะ จากปกติได้เต็มเดี๋ยวนี้ก็ก็ลดค่ะตามสถานการณ์นะคะ นี่ควานไม้สังเกตการณ์นะคะ บางทีเอาไม่อยู่ก็เนี่ยค่ะต้อง ต้องตามสถานภาพสถานการณ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มุดป่านะคะ ป่าของจริงนะคะ ป่าไผ่ค่ะ พาเขาไปกินนะคะ ตรงที่มันมียอดไผ่ค่ะ แต่ส่วนมากแม่วงเดือนเขาจะชอบแบบ ไม่ค่อยอยากจะกินนะคะ อยาก ไม่รู้อยากไปไหนนะคะ อยากไปหาผู้บ่าวทางไหนก็ไม่รู้นะคะอันนี้ คือไม่ค่อยให้ความร่วมมือค่ะ ถ้าปล่อยเขาเยอะๆเขาก็จะเคยตัวนะคะ พูดไม่ค่อยจะฟัง เดี๋ยวเราไปทางนู้นนะคะ ไปดักทางนู้นก่อน เดี๋ยวไปถ่ายทางนู้นนะคะ อันนี้กล้องจะสั่นนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เดินมาทางนี้ค่ะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะคะ นู่นค่ะ อยู่ทางนู้นนะคะ นู่น แล้วก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ใกล้มากๆไม่ได้ค่ะ ก็เขาถึงเขาไม่ทำแต่ว่าเราก็ต้อง เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เซฟตี้ตัวเองไว้ก่อนนะคะ การจะอยู่กับสัตว์ใหญ่นะคะ จะมาบอกว่าไม่ทำไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็ เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ สัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ และอีกอย่างอ้วนก็มีงาด้วยค่ะ อันตราย กำลังเขายิ่งยังเด็กอยู่นะคะ ก็จะยังดื้อๆซนๆอยู่ค่ะ การทำงานวันนี้ก็ดูท่าทางก็จะราบรื่นนะ ก็ราบรื่นดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะถ่ายเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปมัดต่างคนต่างกลับแล้วนะคะ ก็แม่วงเดือนก็ไปมัดไว้ที่กกหลักนะคะ ส่วนอ้วนก็กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ดูพากันมุดไปไหนแล้ว เดินตามแม่ต้อยๆเลยอ้วน บางทีเราก็ต้องใช้เสียงดุเขาบ้างนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วลูกหล่อ ลูกชายของเราหล่อไหมครับ ดูนะคะ ข้องใจ ข้องใจ <laughs> ยังข้องใจอยู่นะคะ คุณแม่ก็เดินตามลูกนะคะ นี่ ภาพที่น่ารักนะคะ ช้างป่าที่แท้จริงเลยหรือเปล่านะ นี่นะ <laughs> นี่จะกลับแล้วนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ อ้วน ยุงเยอะมากเลยนะคะ ในป่านะคะ ยุงเยอะค่ะ แต่ด้วยงานนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะ ต้องหาวิธีป้องกันกันเอาเองนะคะ อันนี้ ควานไม้จะขึ้นนะคะ คุณแม่เขาไม่ค่อยจะฟังแล้ว เขาเหมือนกับ เคย เคยตัวแล้วจะเตลิดนะคะ ต้อง ต้องขึ้นไว้ก่อนค่ะ ยังไงอยู่บนคอช้างแล้วก็ช้างไม่กล้าที่จะกบฏเราอยู่แล้วค่ะ เห็นขาเป๋ๆอย่างนี้นี่เวลาได้ไปนี่ ไม่เป๋นะคะ ไป ไปเร็วมากเลยค่ะ ช่วงก่อนที่ควานไม้จะมาเลี้ยงนะคะ โอ้โห คุณแม่หนีบ่อยมากเลยค่ะ ประวัติเขานะคะ พาลูกหนีเต็มป่าเลยค่ะ ประวัติเขานะคะ ยังไงก็กลับแล้วนะคะ ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ